การ Young Smart Farming ปลูกผักเชิงการค้าด้วยวัตถุประสงค์ของของโครงการก็คือเราต้องการได้กลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะนำเอาองค์ความรู้ทางด้านการปลูกผักไปใช้เป็นอาชีพของเขานะครับซึ่งในเนื้อหาของหลักสูตรเนี่ยก็จะประกอบด้วยสามส่วนหลักๆอันที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของสายพันธุ์พืชกับ การจัดการแปลงนะครับซึ่งการจัดการแปลงเนี่ยก็จะมีทั้งหลายรูปแบบการจัดแปลงบนดินในดินหรือว่าการจัดแปลงที่เรากำลังเดินเดินดูอยู่ก็คือระบบไฮโดรโปนิกนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของการจัดการเรื่องของศัตรูพืชว่าที่ปลูกไปแล้วเนี่ย มีโรคพืชอะไรมีแมลงอะไรการป้องกันกำจัดยังไงที่ถูกวิธีแล้วก็ไม่เป็นพิษกับผู้บริโภคนะครับหรือการใช้สารเคมีให้น้อยที่สุด ส่วนอันที่สามก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เรา add เข้ามาหรือเพิ่มเข้ามาก็คือในเรื่องของ ไอ โอ ที หรือว่า Internet of Things ก็คือการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับในการจัดการฟาร์มเนื่องจากว่าเรื่องของแรงงานก็เป็นอีกอุปสรรคหนึ่งของการเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นการเอาใช้เทคโนโลยีในเรื่องของเอ่อเรื่องของการปล่อยระบบน้ำนะครับหรือว่าการ control เรื่องของการให้ปุ๋ยอันนี้ก็จะเอาเข้ามาประยุกต์ในหลักสูตรตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในหลักสูตรตรงนี้ก็เชื่อมั่นได้ว่าคนที่เรียนออกไปแล้วเนี่ยสามารถนำเอาองค์ความรู้ตรงนี้ไปเป็นอาชีพหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการทำอาชีพเกษตรได้นะครับแล้วก็ อย่างที่เราเห็นนะครับ เราเรียนในแปลงเมื่อกี้ที่เราเห็นภาพกันนะครับก็นักศึกษาหรือว่าผู้สนใจเนี่ยก็เข้ามาเรียนในแปลงเรียนในห้องเรียนก่อนพูดถึงภาคทฤษฎีแล้วต่อจากนั้นเนี่ยก็คือลงภาคปฏิบัตินะครับก็คือภาคปฏิบัติของเราก็แบ่งเป็นสองส่วน นะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของแปลงที่ปลูกลงดินเลยกับอันส่วนที่สองนะครับก็จะปลูกลงในระบบไฮโดรโปนิกเหมือนที่เราเห็นอยู่นะครับอย่างตรงที่เราเห็นนี่ก็คือคะน้าฮ่องกง นะครับ สุดท้ายนะครับผมก็อยากจะฝากว่าเมื่อโครงการนี้นี่คือโครงการที่หนึ่งของเรานะครับเป็น Young Smart Farm Farmer รุ่นที่หนึ่งนะครับ เราก็จะมีรุ่นที่สองเกิดขึ้นอีกนะครับในเดือนตุลาคมเพราะนั้นถ้าเกิดว่า มีท่านใดสนใจเรา เรายืนยันนะครับว่าเราจะมีโครงการที่สองเกิดขึ้นในในอีกสองเดือนข้างหน้านะครับ
แล้วผู้ที่จะมาอบรมเนี่ยต้องมีกำหนดเงื่อนไขหลักเกณฑ์ยังไงบ้างฮะ
ครับ ง่ายๆนะครับจริงๆหลักสูตร หลักสูตรนี้เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างศรแดงกับ กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเพราะนั้นรุ่นแรกเนี่ยทางกรมส่งเสริมก็จะคัดเกษตรกรหรือว่าผู้สนใจเนี่ยเข้ามาสิบหกคนซึ่ง
อืม
ปัจจัยนะครับหรือว่าข้อที่จะคัดเลือกเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายเลยหนึ่งก็คือต้องมีความตั้งใจหรือมีความสนใจในการทำอาชีพเกษตรและต้องการพัฒนาอาชีพเกษตรของตัวเองนะครับอันที่สองก็คือ มีความใฝ่รู้นะครับแล้วก็มีความตั้งใจที่จะเอาตัว สิ่งที่ได้นะครับสิ่งที่เรียนรู้เนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้หรือว่าสามารถเอาไปใช้กับในอาชีพของตัวเองในอนาคตนะครับแล้วก็ส่วนที่สามก็คือว่า เขาจะต้องมีคุณสมบัติที่สามารถเอาองค์ความรู้พวกนี้สามารถไปถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้ด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องการขยายองค์ความรู้ ต่างๆที่เกิดขึ้นที่เรียนในสี่วันตรงนี้เพื่อไปสู่ สังคมที่เขาอยู่ด้วยครับ
และอายุกำหนดยังไงนะอายุการศึกษาเนี่ย
อายุนี่จริงๆไม่ได้กำหนดเลยเพียงแต่ว่ารุ่นใหม่ที่มาเนี่ยก็คือเป็นเด็กรุ่นใหม่เกือบหมดเลยนะครับผมประหลาดใจมากมีคุยคนหนึ่งจบปริญญาโททางด้านเศรษฐศาสตร์ก็สมัครเข้ามาเรียนด้วย
อืม
นะครับตอนแรกเห็นเราก็นึกว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่าเป็น คนที่จบป.ตรีหรือว่าก็อาจจะต่ำกว่านั้นแต่ว่าจริงๆที่มานี่คือต่ำสุดคือป.ตรี นะครับเพราะนั้นก็จะทำให้เห็นนะครับทำให้เห็นได้ว่า
อืมตามสุด
หลักสูตร Young Smart Farmer เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เป็นคนรุ่นใหม่จริงๆที่เข้ามานะครับอายุก็ยังไม่เยอะแล้วก็เราไม่ได้จำกัดนะครับว่าต้องอายุเยอะอายุน้อยนะครับเราไม่ได้จำกัดเรื่องวุฒิการศึกษาเราไม่ได้จำกัดอาชีพหรือเพศเลยเพราะนั้น คนที่สนใจสามารถส่งนะครับความต้องการหรือว่าเวลาเปิดรับสมัครเนี่ยสามารถส่งโปรไฟล์หรือว่า ประวัติของตัวเองมาที่กรมและทางกรมก็จะเป็นคนคัดเลือกนะครับเพื่อเข้าร่วมโครงการ
แปลว่าไม่ใช่คนรุ่นใหม่อย่างเดียวแต่คนความคิดใหม่ๆเข้ามาใช่ไหม
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยเหมือนกับที่ที่บอกครับว่าเราจุดประสงค์หนึ่งก็คือว่าเราต้องการให้คนที่เข้ามาเรียนตรงนี้สามารถ เอาไปประยุกต์ กับการทำอาชีพของตัวเองได้สามารถเพิ่มผลผลิตสามารถเอาไปปรับปรุงวิถีการทำการเกษตรของเขาและที่สำคัญคือว่า สามารถถ่ายทอดไปถึงบุคคลอื่นหรือคนรอบข้างได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มาเรียนตรงนี้จะต้องมีความคิดหนึ่งละมีใจรักก่อนว่าจะเข้ามาอยากจะทำอาชีพเกษตรอันที่สองก็คือมีความคิดที่จะพัฒนา อาชีพหรือพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็รวมทั้งสังคมด้วย
เราได้ได้ได้สอนเรื่องด้านการตลาดบ้างไหม
อ๋อครับ สุดท้ายเลยนะครับขอบคุณสำหรับคำถามตัวนี้เพราะว่าโดยปกติเกษตรกรเวลาผลิตแล้วก็จะเจอปัญหาว่าผลิตแล้วไปขายที่ไหนนะครับซึ่งในหลักสูตรหนึ่งที่จะพูดในวันสุดท้ายก็จะเป็นหลักสูตรในเรื่องของการตลาดนะครับซึ่งการตลาดเนี่ยเราก็จะมีทั้งเรื่องของการ จัดการหลังจากการเก็บเกี่ยวหรือเรียกว่า post harvest นะครับซึ่งอันนี้เราได้ความอนุเคราะห์จากอาจารย์ทางมช.
อืม
เข้ามาให้ความรู้ในเรื่องของ post harvest นะครับว่า หลังจากตัดแล้วเนี่ยทำยังไงให้คุณภาพของผักของเราเนี่ยยังมีคุณภาพตรงกับความต้อง